Mm, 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 mm. Delicious. Mm. Mm. There's a lot of food.
Careful not
Parsley, parsley.
เก็บสดๆใหม่ๆนี่เก็บสดๆหน้าหนาวปลูกผักอีหยังก็งามพี่น้องบ่ได้เอาขมิ้นขาวมาให้เรากินกับไส้กรอกอีสาน sausage ลาว sausage
Mm-hmm, mm-hmm.
คิดซะว่าเป็นฮอทดอกบ้านเจ้าก็แล้วกันเนาะ Eat with it delicious too.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. My favorite. <laughs>
นะพ่อใหญ่เราบ่คิดว่ากินผักซี่กับผักกะหล่ำกับไส้กรอกอีสานสิแซ่บขนาดนี้ Use two hand.
Oh, hey, I'm busy.
ยายม่องก็สอนเพิ่นว่าให้ใส่สองมือยามสิกิน When you eat sausage already, you pick pick this vegetable for eat.
Okay. Okay, okay.
When you cut อีสาน sausage you use two hand.
Okay, okay. Okay, okay.
สอนบ่จำสอนจักเท่าใดเทื่อเอาเอา
Mm.
Not not so big. No spicy.
Yeah. A little bit. Yeah, uh-huh. It's like a rabbit. Rabbit. Ah.
<laughs> เพิ่นว่ากินคือกระต่ายเพิ่นนะพี่น้อง กินคือกระต่ายนั่นล่ะเขามีฟันไว้บดเคี้ยวเนาะไม่ใช่กลืนลึดกลืนลึด Ought to bite bite ชิวๆ before swallow
Mm-hmm.
ยายมองก็บอกเพิ่นว่าให้กัดกัดกินกินเคี้ยวเคี้ยวกัดกัดเคี้ยวเคี้ยวก่อนกลืนยายมองก็ฟังที่เราเว้ายายมองก็จำจำเอาเนาะ